สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านครับผมนะครับเช้านี้ก็ อาจจะมา ดูวิธีการให้ น้ำหนอนนกกันนะครับผมนะครับสำหรับ เวลาที่เรา หาผักนะครับผม นะครับหาผัก มาให้หนอนนกไม่ได้นะครับผมเราก็ใช้วิธีนี้นะครับ ผมใช้วิธี นี่นะครับให้เราซื้อสเปรย์ตรงนี้มานะครับนะครับผมซื้อที่ฉีดน้ำแบบนี้มานะครับใส่น้ำแล้วก็ ฉีด นี่นะครับใส่น้ำแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับผมนี่ครับเราก็ฉีดลงไป ให้ หนอนนกโดยตรงได้เลยนะครับก็ฉีดลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมถ้าเกิดว่า เราหาผักไม่ได้นะครับผม นะครับ นะครับอย่างนี้เราก็ให้แทนน้ำก็ได้ครับผมนะครับ สามวันให้หนึ่งครั้งนะครับผม นะครับก็ฉีดในชุ่มเลยนะครับเราก็ควรที่จะดู ปริมาณของ จำนวนของหนอนนกเรานะครับว่ามีเยอะไหมถ้ามีเยอะเราก็ฉีดในชุ่มเลยนะครับผม นะครับเห็นไหมครับก็จะ เริ่ม พอได้น้ำเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นมากินน้ำนะครับอย่างกระบะนี้นะครับผมฉีดไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมาขึ้น กินน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้นะก็คือ การวิธีให้น้ำนะครับถ้าเราไม่ให้เนี่ยหนอนนกก็จะ แกลนนะครับผมแล้วก็ตัวเล็กไม่โตนะครับผมนะครับแล้วก็จะขาดน้ำตายในที่สุดนะครับผม นะครับเช้านี้ก็มา แนะนำวิธีการให้น้ำอีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยพูดในคลิปที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับเวลาเราฉีดแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมากินน้ำเองนะครับผมหรือว่าท่านไหนที่ หาผักได้ก็ ให้พวกผักก็ได้นะครับผมนะครับก็จะดีเพราะว่าจะทำให้ หนอนนกโตเร็วขึ้นด้วยนะครับผม นะครับก็นำมาฝากกันเห็นไหมครับก็ฉีดแป๊บเดียวขึ้นมากินน้ำแล้วครับ นี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาจะ ขาดน้ำไม่ได้นะครับผม นะครับเราก็จะให้ สามวันหนึ่งครั้งนะครับ ครับผมเพื่อที่จะบำรุงให้หนอนนกโตนะครับผมนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปให้สัตว์เลี้ยงของเราหรือว่า เราจะ นำไป หรือว่าเราจะ นำไป ขายก็ได้นะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็น ผมซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ นะครับก็เดี๋ยว ซื้อมา สิบเจ็ด หรือ สิบเก้า บาทนี่แหละครับ ก็ใช้ดีเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะครับ นี่นะครับ ซื้อมาก็ใส่น้ำอย่างนี้แล้วครับ ฉีด สามวันให้หนึ่งครั้งนะครับผม นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม เพาะหนอนนกง่ายๆนะครับผมนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะยินดีตอบให้กับทุกท่านเลยนะครับ อาหารที่ใช้เลี้ยงก็เป็นพวกรำข้าว รำข้าวสาลีนะครับ หรือว่าอาหารไก่เล็กก็ได้นะครับผม นะครับ ก็เพาะไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเราหรือว่า ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ การรับชมผมก็ฝาก กดแชร์กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับผม ขึ้นมากินน้ำกันนะครับ นี่นะครับ เพื่อ ไม่ให้หนอนนกตายช่วงนี้ก็เริ่มเข้าอากาศหน้าร้อนแล้วนะครับผม อากาศเริ่มร้อนจัดแล้วนะครับ แถวต่างจังหวัดนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ